พี่ทิชาคะ วันนี้มีสัมภาษณ์ทนายฝึกตัวนะคะ
ก่อนอื่นเลย น้ำฟ้าตัวจริงอายุเท่าไหร่คะ
ตัวจริงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
นายดาหลาในเรื่องเนี่ย เขียนออกมาให้เขาอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ ปลายๆค่ะ กังวลมาก เพราะว่าด้วยอาชีพการงานอายุเขาก็ต่างกับเรา แล้วก็ตัวละครดาราเนี่ยจะมีความคล้ายตัวน้ำฟ้าก็คือจะเป็นคนที่สดใสแล้วก็เป็นผู้นำอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องหาวิธีการที่จะถ่ายทอดความสดใสนั้นออกมาให้มันไม่ใช่น้ำฟ้า <laughs> ให้มันเป็นดาราให้ดูโตขึ้นค่ะ
เบื้องหลังการอัพอายุของน้ำฟ้า การแต่งตัวเลย
เรื่องนี้ก็จะแต่งตัวเป็นสาวออฟฟิศ แล้วก็มีความเกานิดนึงเกาหลี
อ่า เกาหลีเกาหลี
การใช้เสียงต้องปรับเยอะเลยค่ะ <laughs> ยังมีความเด็กอยู่ ด้วยน้ำเสียงก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยชัด ก็พยายามแก้มาเรื่อยๆอะค่ะ
พี่จะสั่งข้าวมากิน มีใครอยากกินอะไรบ้าง
ครับ
ไม่เลี้ยงนะ ของใครของมันจ้า
อย่างเวลาสั่งสั่งงานน้องๆฝึกงานอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห พูดตรงๆว่าตอน acting นี่คือถือว่ายากนะคะ เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่คนรอบตัวเราคือเขาอายุเยอะกว่าเราอะค่ะ โดยเฉพาะพี่คิน พี่บูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งเขาอะตัวจริงแล้วอายุประมาณ สามสิบ ต้นๆ
แล้วคุณทนายดาหลาเองจะมีรักต่างวัยหรือเปล่าคะในเรื่องนี้
แอบรอให้ติดตามค่ะ แต่ไม่แน่ก็อาจจะเป็นดาราทนายศักดิ์ก็ ก็เป็นได้
เออ